มีการเคารพนับถือนะคะ ตั้งแต่รุ่นแม่แล้วนะคะ หลังจากแม่ของคุณครูเก่งเสียชีวิตนะคะ ครูเก่งก็ เข้ามามีความสัมพันธ์มีการช่วยเหลือ แล้วก็ได้รับการแนะนำต่างๆ ในด้านของการจัดการเรียนการสอน ในด้านของการประพฤติตนในการเป็นคุณครูที่ดีจากคุณครูศิริรัตน์นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีความสัมพันธ์กัน มีอะไรก็เอื้ออาทรกันช่วยเหลือกัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะทางเจ้าภาพก็คงจะได้รับเกียรตินะคะจากคุณครูเก่งนะนำเด็กมาแสดงให้พวกเราได้รับรู้รับเห็นนะคะ วันนี้นะคะจะมี2ชุดการแสดงด้วยกันนะคะ ในชุดแรกนี้ไม่นานนะคะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ จะเป็นชุด การแสดงนะคะใน ลำนะคะ พลายบัวเกี้ยวนางตานี ซึ่งอันนี้จะเป็น วรรณคดีไทยนะคะใน คุณช้างขุนแผนตอนหนึ่งนะคะ เป็นการเกี้ยวกันแล้วก็ ทั้งชายและหญิงนะคะพลายบัวเข้ามาแล้วปรากฏว่า เข้ามาในดงกล้วยตานีนะคะ แล้วผีตานีก็เลยแปลงตัวนะคะ เป็นผู้หญิงสวยงามมากเลยนะคะ ก็เข้ามานะเพื่อที่จะเย้ายวน เดี๋ยวลองดูซิว่าการแสดงในเรื่องของการรำนะคะของเด็กๆจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนที่จะมีการฟังพระสวดพระอภิธรรมนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกวาระหนึ่งนะคะที่ พวกเราจะได้เห็นนะคะฝีมือการแสดงทางด้านของนาฏศิลป์นะก็ถือว่าวัดชายหาดนะคะเป็นกำลังสำคัญนะคะในการ ฟื้นฟูในด้านของศิลปะ วัฒนธรรมการแสดงก็ขอเรียนเชิญเลย เพราะว่าตอนนี้ใกล้เวลาก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ นะเรียนเชิญเลยค่ะพร้อมแล้วนะคะก็เรียนเชิญ ขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวพลายบัวจะมานะคะ ตอนนี้อยู่ในดงกล้วยตานีแล้วนะคะ ก็จะได้ทราบแล้วว่าเป็นยังไง แปลงร่างมาเป็นหญิงสาวที่สวยงามนะคะ
เป็นสาวน้อย แก้มช้อยนวลละออง
ที่ท่านเห็นนะคะเป็นพลายบัวนะคะเป็นลูกของขุนแผนนะคะ
เมื่อ นั้น พลายบัว สองตรึก ไม่นึก ปรีเห็นตานีมีฤทธิ์นะศักดิ์สิทธิ์จริง จึงวอนวิงด้วยสุนทร วาจา
เจ้านางตานีทอง เอ่ยน้องแก้ว เป็นคนแล้วพี่จะรัก ให้นาง พี่ขอเชิญ ชวนแก้ว แววตา ไปเป็นเพื่อนพี่ ยา จนวันตาย ที่มุ่งมา หวังว่า จะเชิญน้อง แม่นางตานีทอง ละอองชาย ไปเป็นเพื่อน เอ่ย ผู้ยาก เอ่ยลำบากกาย แล้วจะใครเป่ามนต์เสน่ห์จันทร์
ปากเอ๋ยนั้นเอ๋ยนางนี้เอ๋ยปรีเปรมเอ๋ยเกษมสันต์ต้องมนต์ดลจิต คิดผูกพัน ก็กลายร่างคืนพลันทันใด
ค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะ ขอเรียนเชิญด้านหน้าขอเชิญคุณครูเก่งหน่อยนะคะ คุณครูเอกลักษณ์ค่ะ เรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวเจ้าภาพนะคะก็จะมอบนะรางวัลให้นะคะ ก็ถือว่าในที่สุดก็ต้องแพ้มนต์ของพายบัวนะคะเรียนเชิญเลยค่ะมอบ นะคะเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะนะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รับชมในรอบต่อไปอีกหนึ่งชุดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ